บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกนกพรเลิศอรุณรุ่ง นายกังวานเหลืองแสงทอง นางสาวกนิกาสกุตลากุล นางสาวจิตตินันอภิญญานนท์ นางสาวชลารมอุปถัมภากุล นางสาวตวงพรเลิกอุดมศักดิ์ นายธนัทบุษยโภคะ นายธนานันท์ภัทรวุฒิพงศ์ นายนรวิทย์สุปรินายก นางสาวเบญจวรรณสุจิตประภากร นางสาวปัญจพรอัศวเวชมงคล นางสาวปริชัดสุวรรณสภาพ นางสาวปิ่นสุดาสอนตระกูล นางสาวพรณพัฒน์ส่งพิริยกิจ นายพิชยัตจงใจพิพัฒน์ นางสาวแพรโตเจริญทรัพย์ นายยีหลุนชวนบู นางสาวระพีพัฒนาปัญญาสัตย์ นางสาวสรานีบุญฤทธิ์ธงชัย นางสาวสุกัญญารุจิเกียรติขจร นางสาวสุพัฒนาเตรียมสิริวรกุล นางสาวออนภกาวุฒิโคสิทธิ์ นางสาวอิงออนจึงสิริพรชัย บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกฤติมากวักเพทูล นางสาวกัลยารัตน์สิริจารุวงศ์ นางสาวกิติยาอนันทนาสุวงศ์ นายคัชพลแสงหล่อ นางสาวจุธารัตน์รัตนประสิทธิ์ นางสาวจุรามาศจิตปฏิมา นางสาวจุรารัตน์จิตไพศาลวัฒนา นางสาวจุฬาลักษณ์เลียงศรีสุข นางสาวชลิตาเอี่ยมจ่ายสะอาด นางสาวชินภาสวีรสมบูรณ์ศิลป์ นายโชคชัยงามวุฒิกุล นางสาวธิติพรคงเผ่า นางสาวณัฐฐาหอสถิตธรรม นายณัฐพงศ์สุภกุล นางสาวณัฐิกาสุนทรเจริญนนท์ นางสาวนิชาเตชัตอนันต์ นางสาวดวงพรนาวบุตร นางสาวธนัญญาเทียมแก้ว นายธีรวุฒิรุ่งวิวัฒน์ศิลป์ นางสาวนรีพรขจรวงศ์ นายบุญเอกเมธาวิสาร นางสาวประธมาพรพิมเสน นางสาวประพานรัตน์ชัยชูพฤกษ์ นายปองวุฒิรุจิระชาคร นางสาวปิยนุชประดิษฐ์เจริญกุล นางสาวปิยวดีชุติพงศ์ นางสาวพรชเวศแสงตระการ นางสาวเพชรไพลินล้อ นางสาวภควดีเตียสุวรรณ นางสาวภาชินีกุลทีการ นายระพีพลมหาพันธ์ นางสาวรัตนาวลีกันทา นางสาวรุ่งระวีรัตนบานชื่น นางสาวลินดาชนชื่นชอบ นางสาววันอุสาเลิศสิริสัมพันธ์ นางสาวรัตราทิพพิมานชัย นางสาววริษฐาก้อนนาค นางสาววีรารัตน์ทีฆวีรกิจ นายวุฒิชัยพิสัตเพน นางสาวสิริวรรณเชี่ยววัฒนกุล นางสาวสาวิตรีตรีวัชรานุกูล นางสาวสิริรักษ์ตั้งศรีอนุกูล นางสาวสิริวรรณตุงคจิตติ นางสาวสุกัญญาสัจวิทย์วิสาร นางสาวสุชัญญาศรีรัตนผล นางสาวสุชายาสมจินตนา นางสาวสุดาพรจิตว่องไว นางสาวสุธิดามงคลสุธี นางสาวสุธิดาไวยวิทย์ริขิต นางสาวสุพีชาจันหยง นางสาวสุภลักษณ์โรจน์อัศวเสถียร นางสาวสุรางพรชัยวงศ์ นางสาวโสภิดาวังเกียรติกุล นางสาวอังคณากิจไพศาลรัตนา นางสาวอัจฉริยายุทธพินโย นางสาวอารยาอังธีระนุวงศ์ นางสาวอุมาการวรสุทธิพิสิทธิ์ บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวกนภัทรอัศวภาคุณ นางสาวกนกกรบริสุทธนกุล นางสาวกนกกรเกียรติสุนทร นางสาวกนกการเศรษฐอำนวย นางสาวกนกพรพึงประเสริฐ นางสาวกนกวรรณหานอิทธิกุล นางสาวกนกวรรณโอภาสพัฒนากร นางสาวกมลทิพย์สินภูลพัก นางสาวกมลพรอ่าวสกุล นางสาวกมลวรรณแสงจันทร์ นางสาวกนิกาผาเมืองปัก นางสาวกนิกาว่องพินโย นายกลชัยนันทิยกุล นางสาวกอบคุณพงรัก นางสาวกันอุสาทองประสม นายกิตติพงศ์สิริรัตนปัญญา นางสาวกิตติรัตน์ทักษสกุล นางสาวกิตติมาพรทองตัน นางสาวกุลภาแตงน้อย นางสาวเกตลามาติพานนท์ นายขจรยศทีปกานนท์ นางสาวจริญญาวุฒิศักดิ์ นางสาวจันจิราวงศถาพร นางสาวจันทิดาโอรานรานนท์ นางสาวจาคินาเหมภูสิทธิ์ นางสาวจารุนันเนติวิเชียน นางสาวจิราภามหาทรัพย์สกุล นายจิรายุนรงเกียรติคุณ นางสาวจุฑามาศรุ่งหยาดนภา นางสาวจุติมาอนัคกุล นายฉัตรชัยตั้งวัฒนาการ นายเฉลิมพันธ์จันตคาต นางสาวชนภัทรวิมลชยานุรักษ์ นางสาวชนนิพาสุวรรณทวีกุล นางสาวชรินทิพย์ตียาพร นางสาวชนทิชาเมธาสกุลวงศ์ นางสาวชวิกาวัชระบุญโชติ นางสาวชัชนีภาวสุทธิกุล นายชัชวาลชีวจิตธรรม นายชัยวัฒน์ตันชัชวาล นายชัยวัฒน์ทิพพิทักษ์โชค นางสาวชื่นจิตวรวิทย์สัตยาน นางสาวชุติมนชาวรัตน์ นางสาวชุติมาเนียว นายชูเกียรติว่องไวไพศาล นางสาวเชียงทิงชู นายโชติกุลวุฒิพงศักดิ์ นางสาวโชติรสวัชรเสถียร นายเซซิเลียซุนสบี้ นางสาวยานินีศรีพิพัฒนกุล นายณรงค์แต่โสภาพงศ์ นางสาวณัฐพรงามเลิศกุล นายณัฐพลธนานุวัฒน์ นายดนัยพินิจรัตนพันธ์ นายดนุชาญ นางสาวดวงกมลบูรณบุรีวาท นางสาวดวงพรภัทรมงคลกิจ นางสาวดารณีพงษ์ธรรมสุข นายทรงเกียรติตรีพรเจริญ นายทรงวุฒิพัวพัฒนาขจร นายทัศนัยชุติการนนท์ นายธนทรรัตนชีวร นายธนวัฒน์สุปัญจนันท์ นายธเนศหวังชูเชิดกุล นายธีรพงษ์อัศรัตน์ นางสาวธีรพรอย่างตระกูล นางสาวนภารัตน์นอจีรณะ นายนรเศรษฐ์เทียนประสิทธิ์ นายนรินทร์ทิติบุญจา นางสาวนวรัตน์ผลชูชื่น นางสาวนันทิยาตรการชัยฤกษ์นายนิติพลหวังปรีชาชาญ นายนิติศักดิ์รัตนธานิน นางสาวเนหามันตรี นางสาวบงกฎบวรสิริเกียรติ นางสาวบุญธริกาเมธโยดม นางสาวเบญจกุลลิ้มสุวรรณเกษร นายประกรณ์สุขมน นางสาวประภาพรวัฒนาสิริพานิช นางสาวประภาพันธ์อินทสิทธิ์ นายประสิทธิ์ชัยชูชัย นายประเสริฐทองเรืองโรจน์ นางประดิปริดาการจนรัตน์ นางสาวปริยาอรเกิดชื่น นายประวันอัครธรรม นางสาวปวีนาลาภบริสุทธิ์ นางสาวปัญญวีหานสิริสาธิต นายปัฐพงศ์พิมุกมนัสกิจ นายปิยกรพงเพตรารัตน์ นายปิยวัฒน์มีนมณี นายผจญยอดเจริญ นางสาวพนิดาตันติวิทยากุล นายพรเทพคชมาศ นางสาวพรพันธ์เลิศวรรณสิริกุล นางสาวพันศิรีคุณากรไพบูลย์สิริ นายพลชนบอุปถัมภ์ นางสาวพัชรดาขำปัญญา นางสาวพัชรีเพิ่มพูนพาณิชย์ นายพาเดชวสุคัมภีรานนท์ นางสาวพิชยาพิริยะนนทกุล นางสาวพิมรดาเลิศพงธนากิจ นางสาวพิรยาโรจนะดำรง นางสาวพัทธิลาแดงมณี นางสาวพัทธิราพัชรภักดิ์ นายภัทรศักดิ์โปะเงิน นางสาวภัทราวงมาก นายภูมิเชษฐ์นินคชาธาน นายภูริปัตบุญนาค นางสาวมณีนุชเหรียญมณี นางสาวมนัสนันเวชปฐม นางสาวไมพรรังสฤษฎ์วีรโชติ นายมารุตผลเชา นางสาวมาลัยกองเป่ง นางสาวมิถิดาชาญทวีคุณ นางสาวมินตราสินสุกิจ นางสาวเมธาวีงามเศรษฐมาศ นายยศภูมิเจตนาเมธ นางสาวละวีวันมนูจันทรัตน์ นางสาวรัศวรรณชุนหบดี นางสาวรัชดารัชตนันท์ นายรัฐพลศรีจันทร์ นางสาวรุ่งทิพย์สืบสุรีกุล นายรุตสุชาติเจริญยิ่ง นายฤทธิกรวานิชหานนท์ นางสาวลลิตาตรีสินทุสมบัติ นางสาวลลินทิพย์สุริยะเกตแก้ว นางสาวลักษิกาปิ่นสุวรรณ นายเลอสันสาลี นายเลิศมนัสสูงสว่าง นางสาววทันพรบุตรขุนทอง นายวรสสวนดอก นางสาววรพันธ์แตงหาร นายวรพลเตยะราชกุล นางสาววรรณิสาการบุตร นายวรวริศจันเจือมาศ นายวรวุฒิจันทรพันธ์ นายวรวุฒิเรืองสุวรรณ นายวัชระเสรีโรจนสิริ นายวันวิชิตบุรณสิทธิพร นางสาววารุณีสนธิเจริญ นางสาววิชาพันธ์พัฒเจริญ นางสาววิภาพรพจทวีเกียรติ นายวีรพัฒน์วงสุขหฤทัย นายวีรพงษ์ชินวงศ์วิสาร นางสาวสันสนีเพชรชำลิ นางสาวศิราลินเรืองสวัสดิ์ นางสาวศิราพรดุรงพิสิทธิ์กุล นางสาวสิริรัตน์ปิ่นมณีนพรัตน์ นางสาวสิริวาทโหภวานนท์ นายสุภกรรักบุญยวง นางสาวสุภลักษณ์สุภวิวัฒน์ นายสนธิฉินสุวรรณ นางสาวสมสกลบุตรสาธรรม นายสว่างสารคุณ นายสัจจาจันสำราญ นางสาวสายสมรบวรวงดิลก นางสาวสินีเนตรโชติเชย นางสาวสิริลักษณ์สุดชนจิต นางสาวสุชาดาคุเนนทราใส นางสาวสุชาดาสมจิต นางสาวสุทธิพันธ์พิสารบุตร นางสาวสุธัญญาคงสวัสดิ์เกียรติ นางสาวสุธาทิพย์ชัยแก้ว นางสาวสุนันทาหลิว นางสาวสุนันทาตั้งฐานอรุณฉาย นางสาวสุปรียาจันทนสิริ นางสาวสุภาสีอาชาวราธร นายอาทิตย์บุญญานันกิจ นางสาวอภิญญาแว่นทอง นายอภินันท์เอื้ออังกูล นายอภินันท์สู่ประเสริฐ นางสาวอภิวันธนีเพิงมาก นางสาวอมรรัตน์วงสว่างพาณิชย์ นางสาวออนจิรารัตนมหกุล นางสาวอรนิตสุพนันตฤกษ์ นางสาวอรภาอนุมาตธรรม นายอัธพงศ์วุฒิชัยประดิษฐ์ นางสาวอลิสานภาทิวาอำนวย นางสาวอังสุมาการุญยวนิช นายอัญชลิตบุญจิต นางสาวอัญญารัตน์ตินนางวัฒนะ นางสาวอมราจงวิจิตรเจริญ นายอานัทรัตนพานิช นางสาวอัมพาจันประสิทธิ์ นายอิทธิลิมสถายุรัตน์ นางสาวอุษาเอี่ยมสิริอารีรัตน์ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกนกอรภัทรธนาสมบัติ นายกฤตินศรีนิน นายกิตติเตชะเกษมบัณฑิต นางสาวจงกลวัฒนาพงษากุล นางสาวจอมสุรางเรืองประพันธ์ นางสาวจิราพันธ์สอสุประวี นางสาวจุธามาศภูริยากร นางสาวชยานีอัศวะเสรีเลิศ นางสาวธิติพรยงยั่งยืน นางสาวณัฐพิษวิวัฒนสิริศักดิ์ นางสาวณัฐสิริศรีชัยกุล นายธัญพงษ์แต้ นายธีรพันธ์เตชะวิชาญ นางสาวนฤมลประเสริฐสุข นางสาวนวลพันธ์อภินันท์ นางสาวนิดานุชอัศวะพงษ์อนันต์ นางสาวประภาพรสงวนหล่อสิทธิ์ นางสาวพัชราเจนโสพลพงศ์ นางสาวพัชราพรเลาหะทวีโชค นางสาวมีนาพรเวทอำนวย นางสาวเมตติยาพรหมเอื้อ นางสาววัทูกฤษณามระ นางสาววิมลพงษ์มรกต นางสาวสรารักษ์เรืองธนานุรักษ์ นางสาวศรีแพรธนทิติพันธ์ นางสาวสโรชาชินวงศ์ นางสาวอลิสาโซนี่ นางสาวอังสนาโสภิตรัตนกุล นายเอกลักษณ์สมัทชัย บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกนกการอยู่คงพันธ์ นางสาวกมลวันพงสำราญ นายกสิดิตธรรมอุปกรณ์ นางสาวกาศสิริธนพัชรสิริ นางสาวคณิษฐาแก้วกังวาน นางสาวขวัญใจสงวนศักดิ์พิชัย นางสาวศิรัชยานิ่มการุณ นางสาวจุฑามาศบูรณถาวรสม นางสาวจูนวิเศษนัท นางสาวชนิสาเงินลายลักษณ์ นางสาวชมพูนุชชัชวานวานิช นางสาวธิติกรพิมลพันธ์ นางสาวธิติวรรณเจริญนพกุล นางสาวนรยาศรีสุข นางสาวณัฐฐาภัทราพรนันท์ นางสาวณัฐยาวัฒนภารดร นางสาวเนศราวิวัฒน์วงศ์วนา นางสาวดวงพรพรพัฒนารักษ์ นางสาวดาริกาสินชัย นายดุสิตมีอุสา นายธราพลเม่นคำ นางสาวธิดาชนจราชีพ นางสาวธิตาเทียนพฤกษ์ นางสาวนพวรรณกิติพัทรพล นายนราทิพย์ศรีฟ้า นางสาวนริสาสุระวินยู นางสาวณัฐมนอัครเสวี นางสาวนุชตินตะโมระ นางสาวนุชนรินทร์ตันสุวรรณรัตน์ นางสาวเนตรนภาเมธมันกุล นางสาวบุษกรอิ่มอุดม นางสาวปัญจพรชัยธวัฒน์มงคล นางสาวผุษดีลีประภัยวงศ์ นางสาวพจมาศจริยะธิติพล นางสาวพนิษนันจันทเสรีนนท์ นางสาวพรทิพย์วิจิตรรัตนชัย นางสาวพันวรสศรีสำรวน นางสาวพิชยานิตมงคลทรัพย์กุล นางสาวเพ็ญทิพาธีระลีลา นางสาวเพลงพรพานิช นางสาวยุวนันท์มโนมัยวิสิทธิ์ นางสาวระดายุทธยุกตะเสวี นางสาวรรินทิพย์ยุวปกรณ์ นางสาวลลิดาจิตประทักษ์ นางสาววรกันสูตบุตร นางสาววรนุชคุณโนปการพันธ์ นางสาววรรณพรศรีวรานันทกุล นางสาววริษฐาเปี่ยมพุทธกุล นายวิชยกิติคุณกำจร นางสาววิธิดามาโล นางสาววิภาวันเกตวัฒถา นางสาววิมลพรเชี่ยวชาญกิจมั่น นางสาวศศิพิมพ์พวงชมพู นางสาวศศิวิมลบุญอาชาธร นางสาวสุภรัตน์เรืองมนัสสุทธิ นางสาวสุภวานมันคา นางสาวโสภิตพรหมพล นายสมโพธเข้มแข็ง นางสาวสารินีโนนจุ้ย นางสาวสิริพรอมรชัยมงคล นางสาวสุดคนึงกิติพงษ์ถาวร นางสาวสุนิสาเตชะทิพมณี นางสาวสุพิชยาพัฒนาสิริมงคล นางสาวสุมนมานรอดภัย นางสาวสุเมธาพาลุกา นางสาวแสงจันทร์ศรีวโรภาส นางสาวอธิตยาสิริพรพันธ์ นางสาวอรพินจารุธนานนท์ นางสาวอัชราชุติไปจิต นางสาวอัมพิกาชีวินโชติชัชวาล นางสาวอารยาอินทรสมบัติ บัญชีบัณฑิต นางสาวกนกวรรณโชคถาวร นางสาวกนกวรรณโลประเสริฐ นางสาวกนกวรรณสิริเสรี นางสาวกอแก้วกรกิรติ นางสาวกอบกุลวีรประเสริฐ นายกิติวิจิตรสว่างวงศ์ นางสาวกุลมาศกันพิทยา นายแกล้วกล้าวัฒนสิริ นายขจรพงษ์วงกำแหงหาร นางสาวคณิษฐาวัฒนาดิลกกุล นางสาวเขมิกาอรัญญนาคนางสาวจิติมาภูลผล นายจิรประวัติขัตติยะ นางสาวจิรพันธ์บุญประกอบ นางสาวจิราพรวัฒนาชีรานนท์ นายเจริญพัฒนาสมสิริ นางสาวชดาภาเอกเผ่าพันธ์ นางสาวชดามาศดุรงพิสิทธิกุล นางสาวชนนาถทองแร่ นางสาวชนยชาสืบศิลป์ นางสาวชมดวงทรงศิลป์ นายชัยพัฒน์ดาราพานิช นายชัยยุทธเกริกอิทธิพล นายชีวินพั่ววงแพทย์ นายเชิงชาญคล้ายรักษา นางสาวธิตานันงามสิริพัฒนกุล นางสาวธิติชยาบูรณกิจไพบูลย์ นายณัฐพรมีสวย นายณรงค์พงษ์ไพเชษฐ์ นางสาวณัฐวรรณตรงกิจ นายณัฐวุฒิพยุงพงศ์ นางสาวนุสรินแดงทองดี นางสาวดวงกมลบุญรัตนกรกิจ นางสาวดวงพรสิริจินดาเลิศ นางสาวดวงฤทัยอภิรัติกร นางสาวดารณีบรรจงศิลป์ นางสาวดาราสัจจาวงศ์วณิช นายเติมศักดิ์เกตรุ่งหิรัน นางสาวทักษิณาอุดมปณิต นางสาวทัชชาฐานประเสริฐฤทธิ์ นางสาวทิวาพรหงร่อน นายธนพัฒน์เกิดสิริ นายทวัชชัยลิ้มชีววงศ์ นางสาวทิพาพรบุญนิธิรัตน์ นายธีรนัยบางบุญฤทธิ์ นางสาวนพวรรณตันติทานทอง นางสาวนพจรัสดีอำไพ นายณภัทรชัยวงศ์โรจน์ นางสาวนวรัตน์ทรัพย์เจริญ นางสาวนาสสินวัฒนไพศาล นางสาวนิพาพรเลิศอมรพัฒน์ นางสาวนิลิฐาคงนิน นางสาวเนตรชนกเสถียรพิทักษ์ นางสาวบงกฎเพชรชาติ นางสาวเบญจรัตน์อนุสนธิรัตน์ นางสาวเบญจวรรณผินจิรพงศ์ นางสาวปฐมาโชคชัยวงศ์ นางสาวปรางโชคสวัสดิ์ไพศาล นางสาวปานิสาศรีคูหา นายปิติพงษ์ชววิสุทธิกุล นายปิยวุฒิใช้ปัญญา นายปิยบุตรขันแสง นายปิยพงษ์กิ่งโพ นางสาวปิยภาโรจน์ฤทัย นางสาวปิยาอารามวิทย์ นางสาวพนิชาเหลี่ยมมุกดา นางสาวพนิดาชัยอนุชิตตระกูล นางสาวพรจักรีเดชรุ่งเรือง นายพรชัยอารีพงกุล นายพนางสาวพรพันธ์จิระวรากร นางสาวพรพิมลปั้นบำรุงกิจ นายพันธุสิทธิ์ประสงค์ศิลป์ นางสาวพิศิการยิ้มย่อง นางสาวพิชยาสนสะอาดจิต นางสาวพิรยานบุญยสถิต นางสาวพิริยาชื่นบุญ นายไพศาลนาคแพน นางสาวพีรดาสุรเชษฐ์ นางสาวเพลิดพิษสุภาผล นายภากรบุรพาเดชะ นางสาวภาสินีธนานุรักษ์วงศ์ นายภูวดลกิจนำ นางสาวมณีรัตน์หล่อรุ่งเรืองกุล นางสาวมนัญญาตปะนิยกุล นายเมฆสิทธิ์เจง นางสาวเมธาวีพันเจริญ นางสาวลวิวรรณสุทธิเสถียรทอง นางสาวรัศนาตันติโสพลวณิช นางสาวรัชวรรณเทียนชุติมา นางสาวรัตตินะแสนโชติชัย นายรุ่งอนันต์แจ่มจันทรา นางสาวฤติมาแวววิจิตร นางสาววนิดากิติวโรราน นางสาววรกัญญาสุวัฒนวงศ์ นางสาววรวรรณลิ่มปิยมิตร นางสาววรวรรณอินทโก นางสาววรินทร์บุญยเวศ นางสาววันพฤกษาสิทธิวีรพงศ์ นางสาววรยาวันสารุจากร นางสาววรภาตันติสิริโรจน์ นางสาววันทิพย์กิจแต่ง นางสาววีรยาตวงตรีคูณ นายสัตพรพุกเวศ นางสาวศศินาถมโนเจริญ นางสาวสศิวงศ์สันติเมธา นางสาวศิรดาเตชะรักพงศ์ นายสุภเทพวัฒนมโน นางสาวสุภพรบ่อผล นางสาวสุพางพักบุญเกียรติ นางสาวสิรินยาศรีสัจจะเลิศวาจา นางสาวสิริพรอาภาสิริกุล นางสาวสุการดาโพธิพิทักษ์ นางสาวสุจิตราเรืองวิริยะ นางสาวสุจิตราศรีวิบูลสวัสดิ์ นางสาวสุจินดาสุขมา นางสาวสุจิราเลิศวิทยากำจร นางสาวสุชาทิพย์จิรายุนนท์ นางสาวสุธาวันสินบุตร นายสุธีธรรมาภิบาลจิต นางสาวสุพรรณิกาโคตรวงจันทร์ นายสุพิชัยรังสิยะเวคิน นางสาวสุภาวดีอึ้งกุศลมงคล นายสุเมธบุญจิตบรรเลงบรรจง นายสุรศักดิ์ชนะศรีโยธิน นางสาวสุรัตน์เบ นางสาวอนินทร์ปุรณสุคน นายอภิชัยชีวาดิสัยกุล นางสาวอรวรรณอย่างทารา นางสาวอริสาเคหะสุขเจริญ นางสาวอัชราเรืองสุวรรณ นางสาวอัญชลีวัชรสุการ นางสาวอุดมรัตน์อัสดานุกูล สถิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเพ็ญนภาตันติยกุล สถิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวชัชยาบำรุงจิต นางสาวณัฐินีทัพจินดา นางสาวบงกฎสุขวัฒนาการ นางสาววิภาพรฉัตรพรนำสิน นางสาวสิริลักษณ์ชัยโชนิต นายสุภกร Utamavibul นางสาวสุภมาศทรงแสงธรรม นางสาวสมหญิงลี่อำนวยเจริญ สถิติศาสตร์บัณฑิต นางสาวกมลเนตรวัฒนากูล นางสาวกมลพรภัทราดูล นางสาวกนิกาภูลมาศ นางสาวกนิกาอังกุรรัตน์ นางสาวกรวรรณจันทราพรศิลป์ นางสาวกันสดานจิระบรรเจิด นางสาวเกษราพรมีศรี นางสาวเกษมศรีเสริมเกียรติสกุล นางสาวจัญญพรเรืองประดิษฐ์ นางสาวจริญญาสัตยวณิช นางสาวจันผากิมประพันธ์ นางสาวจารุณีทวีรัตนพานิช นางสาวจารุวรรณขันธเจริญ นายชวลิตอุดมประเสริฐดี นายชาญชาติฉันทนันท์ นางสาวธิตินันลังกาพิน นางสาวธิติพรวงสามสอน นางสาวธิติมาบุญธรรมจินดา นางสาวณัฐพรยืนยงพิสิทธิ์ นางสาวณัฐิกาเพชรดารา นางสาวทัศนีฉ่ำพงศ์ นายธนศักดิ์เทพดำรงชัยคกุล นางสาวธิดาทิพย์มานะสมปอง นางสาวนาทิยาเหล่าพงหาร นางสาวนาริสาร่อนรา นายนิพนธ์ชาญดนตรีกิจ นางสาวเบญจพรพงศ์ปิยพันธ์ นางสาวประภาดาบัณฑิตนิตกุล นางสาวปาราตรีตั้งดำรงทรัพย์ นางสาวปาลีรัตน์ดรุณ นางสาวปิตินัทปันธิเดช นายปุญญวัฒน์เลาหะกาญจนะสิริ นายพงพันธ์ทวัชชัยวิรุธ นางสาวพรเพชรซึงดีพร้อม นางสาวพฤกษาชุมชวลิต นายพลพัฒน์จรัสเสถียร นายพิษบุรณโสพล นายพีรพลเจริญรัตนพรชัย นายพีรโรจน์เกียรติปรุงเวช นางสาวภารดีเกรติหัตถยากร นางสาวภารดีพลวิเศษ นายภูวดลพงษ์อนุวัฒน์ นายเมธีราหุลักษ์ นายละลิ้วอังสกุลวงศ์ นางสาวละลินสลาชูครุวงศ์ นางสาววรรณรวีพรพิพา นางสาววรวรรณกาญจนะสุทธิแสง นางสาววรางคณาอินเอียว นางสาววันเพ็ญมั่งมีผล นางสาวศิวิกาลิ่มปิยกร นางสาวสกลวรรณอยู่สุวรรณ นางสาวสันพรอัศานุพงศ์ นางสาวสร้อยเพชรเอี่ยมโอภาส นายสาธิตโอภาคเจริญ นางสาวสุกัญญาทิพย์ชาคภักดี นางสาวสุชานีวิเศษสัง นางสาวสุดารัตน์เชื้อเจ็ดตน นางสาวสุธีราพรพิญญากร นางสาวสุภาพันธ์ช้างพึ่ง นางสาวแสงระวีพิพัฒนาใส นางสาวอภิมาศคุณาบริมาศ นางสาวอัชลาตั้งศรีสุข นางสาวอัญชสาคิมสกุลเวช นางสาวอาภาพรรติพล นางสาวอัมพาโลหะอำนวย นายอิทธิเดชหงรัตนอุทัย นายเอกรัตน์สุขกลิ่น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม